สวัสดีค่ะ ชื่อนินะคะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลค่ะ ค่ะ พอดีลูกนี้นะคะ ยังเล็กอยู่อายุสิบปีเนาะแล้วก็ตอนแรกนะคะเนี่ยอยากมีเงินออมไว้ให้กับลูกนะคะ เคยทำประกันไว้หนึ่งฉบับ พอคุยกับทีมงานนะคะ เห็นว่าประกันออมทรัพย์ที่ที่มีทุนประกันอะความคุ้มครองแค่สองแสนบาทนะคะ ในขณะที่นี้เป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวนะคะเนี่ยก็อยากจะมีเงินอ่ามีประกันอีกชักหนึ่งฉบับนะคะที่มีประโยชน์สูงสุดนะคะ อ่านี้เลือกเป็นประกันเน้นความคุ้มครองอะค่ะ ก็คือคุ้มครองหนึ่งล้านบาทชำระเบี้ยยี่สิบปี คุ้มครองจนอันเอ่อนี่อายุเก้าสิบเก้าปีนะคะ คือถ้านี้เป็นอะไรก่อน ลูกนี้จะมีเงินหนึ่งล้านบาทไว้เรียนหนังสือค่ะ อยากได้สั้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าสั้นกว่านี้อะความคุ้มครองอะหลักแสนนี้อยากได้ความคุ้มครองที่สูงสุด ถ้าสมมุตินี้ต้องเป็นอะไรไป อยากให้ลูกเนี่ยมีเงินมรดกหนึ่งล้านบาทไว้ให้กับเขา แล้วตอนที่นี้ทำประกันฉบับนี้นะคะนี้เพิ่งอายุยี่สิบเจ็ดปี แล้วก็เราจ่ายเบี้ยแค่ยี่สิบปี ตอนที่ครบกำหนดจ่ายเบี้ย อายุนี้อ่ะยังไม่ถึงห้าสิบปีเลยค่ะ นี่เลยบอกว่ามันโอเคค่ะ อ๋อจริงค่ะ ถ้าถ้าลูกลูกเรียนจบ ไม่มีห่วงแล้วใช่ไหมคะ เคยถามทีมงานนะคะตอนจะทำทำประกันเหมือนกันว่า รู้เลยว่าสามารถคืนเออเวนคืนกรมธรรม์ได้ก่อนครบกำหนดนะคะ ถ้าเราจะเวนคืนนะคะ หลังปียี่สิบห้ายี่สิบหกอะค่ะก็ก็ก็คิดว่ามันคุ้มแล้วไม่ต้องรอถึงเก้าสิบเก้าปีอะค่ะ อ๋อใช่ค่ะเพราะว่านี่กับแฟนเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวเนาะถ้าวันใดวันหนึ่งขาดใครไปอย่างน้อยลูกนี้ก็มีเงินมรดกตรงนี้หนึ่งล้านบาทไว้ให้กับเขาอะค่ะอ๋อใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยเคยกู้กู้ยืมเงินกรมธรรม์ของตัวเองมาใช่ไหมคะอันเนี้ยถือว่าดีดีจริงๆค่ะเพราะว่าตอนที่เราลำบากเราอะไปไปยืมใครไม่ได้เนาะอย่างน้อยเราก็มีเงินเงินในกรมธรรม์นะคะสามารถเบนเออให้เรายืมได้ถือว่าโอเคเลยอะค่ะ